สรุปกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม สกร ระดับอำเภอมะขาม วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตร การพัฒนาสังคมและชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านผักสุขสุข ตำบลวังแซม อำเภอมะขาม วันที่ แปด กรกฎาคม จัดโครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการเรียนรู้เกษตรธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ณ สวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ รัชกาลที่ เก้า วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อำเภอมะขาม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม จัดโครงการอ่านสุขใจ สูงวัยไร้เครียดให้กับผู้สูงอายุในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ ณ เทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม ณ ศาลาประชาคมอำเภอมะขาม วันที่ สามสิบ กรกฎาคม จัดโครงการลูกเสือจิตอาสา พัฒนาหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวนให้กับนักศึกษา สกร ระดับอำเภอมะขาม ณ สกร ระดับอำเภอมะขาม สกร ระดับอำเภอมะขาม ขอขอบคุณค่ะ